สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฉกลางรายการ เมียโชค วางแผน ล้มงานบวชสามี นัส วางแผน ล้มงานบวชโชค จากกรณีโชคโชคมงคลได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางดึกที่ผ่านมา ประกาศยุติงานคู่บอลเชิญยิ้มที่เหลือ ห้าสิบ กว่าคิว โดยบอกว่าทนแรงกดดันทางสังคม และการแสดงบนเวทีไม่ไหว บอลเชิญยิ้มและดอนผู้จัดการถามกลับทำแบบนี้เพื่ออะไร ล่าสุดบอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่ หลังประกาศยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมด พร้อมขอโทษเจ้าภาพ ได้มาออกรายการโหนกระแส บางช่วงมีการพูดถึงประเด็นงานบวชของโชค โดยแขกรับเชิญที่สนิทได้เผยว่านัสภรรยาของโชค โทรหาพี่คนสนิทให้ช่วยล้มงานบวชโชค เพราะตนเองมีปากเสียงกับแม่ของโชค แม่ไม่ชอบในตัวนัส ไม่อยากให้จัดงานบวชที่บ้าน อยากให้ช่วยล้มงานบวชโชคไปเลย และทางด้านโชคก็ได้บล็อกเบอร์โทรแม่ ติดต่อไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ